E30 มันก็คือ BM Series 3 นั่นแหละ นะฮะแต่ว่ามันเป็น Series 3 Generation ที่ 2 นะครับ ก็คือตัว gen แรกเนี่ยมันชื่อ E21 E21 E30 E36 เนี่ยมันเป็นรหัสตัวถังนะบอกสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะครับ E30 เนี่ยมันเป็น gen 2 ก็จริงแต่มันเป็นซีรีส์3ตัวแรกที่ทำ4ประตู นะครับคือซีรีส์3รถเก๋งตัวแรก E30 เนี่ยมันผลิตเมื่อปี 82 นะครับ 1982 มาเริ่มผลิตแล้ว แล้วก็ เลิกผลิตไปเมื่อปี 1994 ตัวนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยตัวนี้จะเป็นปี 89 นะครับ 1989 เนาะตอนนี้ปี 21 อายุมันก็ 32 ปีละ เป็นตัวแรกจะเป็น ไฟท้าย 2 ชั้นนะครับ ตัว Minor Change นี่เป็นไฟท้าย 3 ชั้น นะครับ เครื่อง จะเป็นรหัส M40 M40 ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,600 นะครับ เป็นซีรีส์3ตัวแรก นะครับที่ เข้าสู่ ยุคของความทนทานแล้ว คือ 21 มันก็ทนมันบางคนก็บอกทนก็แล้วแต่นะ แต่ผมว่ามันยังเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์อยู่ไง มันก็มี ขีดจำกัดระดับหนึ่งอะนะฮะ แต่ว่า E30 เนี่ยตัวท้ายๆมันจะเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะฮะ E30 มันจะเป็นรถที่ ไม่ต้องซ่อมนะ คือเหมือนกับเราได้มาแล้วก็เก็บงานนิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ยาวๆเลยเนาะ เครื่องมันเป็นอะไรที่แบบเน้นความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ความประหยัด แต่ประหยัดสู้รถสมัยใหม่ได้ไหมอาจจะ ด้อยกว่านิดนึง จุดเด่นของมันเนี่ยจะเป็น เรื่องช่วงล่างมากกว่า ช่วงล่างกับการควบคุมเนาะ เพราะว่า ไม่ว่ามันจะเก่าแค่ไหนก็ตามเนี่ยcore value ของ BMW ยังอยู่ นะ core BMW core value ของมันก็คือ ช่วงล่างกับการควบคุมนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว ผมจะพามาดูคันนี้กัน E30 จะเป็น ยุคสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ใช้ไฟกลม 2 ดวงเห็นไหมมันจะไม่มีกระจกมาครอบนะเป็นไฟกลมอย่างนี้เลย อันนี้เขาเรียกไฟยิ้มเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะมีตัวยิ้มข้างล่างด้วย แล้วก็มีลูกแก้วด้วยเนี่ยไอ้ไฟลูกแก้วเนี่ย คือ BM มันมีมาตั้งนานแล้วอะนะรถญี่ปุ่นมันเพิ่งจะ มามีเมื่อไม่นานนี่เองนะครับ อันนี้มันไฟเดิมนะฮะจากโรงงานเลยนะ30 กว่าปีแล้ว นะครับ แล้วก็ ตัวชุดแต่ง อันนี้เขาเรียกชุดแต่ง ECE คือชุดแต่งสมัยนั้นมันก็มีเยอะนะครับ มีชุดแต่ง M ชุดแต่ง ECE ชุดแต่งกันชนใหญ่ ชุดแต่ง Alpina อะไรเงี้ยแต่ ECE เนี่ยมัน ในยุคปัจจุบันแล้วกันนะครับในยุคปัจจุบัน ECE นี้จะได้รับความนิยมมากกว่าชุดแต่ง M แล้วก็สีนี้เจ้าของเก่าน่าจะ ทำมาใหม่ละนะครับ ภาษาเต็นท์รถเขาเรียกอาบน้ำมาใหม่นะครับ เพราะว่า ดูจาก ความสมบูรณ์แล้วเนี่ยผมจัดว่า 99%นะ ล้อแม็กนี้ก็เป็นล้อแม็ก ฝาเบียร์ขอบ 14 เดิมๆเนี่ยเชยๆเลยเห็นไหมเนี่ย โหสมัยก่อนนะแม็ก 14 นี่เป็น standard นะ 15 นี่คือโคตรหล่อในสมัยก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่เริ่มต้นก็ 18 แล้วนะ ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับ กาลเวลาเปลี่ยนค่านิยมไอ้ standard อะไรมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ประตูไม่รู้ผู้ฟังได้ยินเสียงเปล่า ประตูแน่นมากนะครับแข็งมาก นะดูก็รู้เลยว่าปลอดภัยนะครับเหล็กโคตรแข็ง นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนาะ ตัว BM Series 3 โฉม E30 แม้จะเป็น Series 3 Gen 2 ก็จริงแต่มันเป็น Gen แรกที่ทำรถเก๋ง นะเพราะถ้า E21 มันจะเป็นคูเป้นะครับเนี่ยเป็นรถเก๋งนะก็ ใช้ง่าย นะครับเสียงดังตับๆเลย คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าไม่น่าเชื่อ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้ว นะครับไม่ได้ไปใส่เพิ่มนะมันมาอย่างนี้เลยจากโรงงาน นะครับ body น่ารักนะความยาวอยู่ที่ 4.3 เมตร 4.3 เมตรถ้าเป็นซีรีส์3ยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะอยู่ 4.6 นะครับแต่สมัยก่อนมันก็แค่เนี้ยนะ 4.3 น่ารักขับในเมืองสนุกนะครับภายในเนี่ยมันก็คันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะก็จะมี แทบไม่มีตำหนิเลยตำหนิจะมีนิดหน่อยตรงนี้เองเนี่ยไอ้วงคอนโซลมันก็จะมีรอยร้าวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหม นิดเดียวนิดเดียวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมโฟกัสให้เห็นไหมเนี่ยมันจะมีนิดเดียว นอกนั้นเนี่ยจัดว่าสวยมากนะครับพวงมาลัยก็เป็น พวงมาลัย4ก้าน ขนาด15นิ้ว คือสมัยก่อนเนี่ยเขา ด้วยความที่ ผมคิดว่านะไอ้ระบบ power มันอาจจะสู้สมัยใหม่ไม่ได้นะเขาก็จะเอาพวงมาลัยอันก้านใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับให้มัน บังคับ แบบสบายนะครับนะสบายมือหน่อยอันนี้ก็เป็นพวงมาลัย15นิ้ว4ก้านนะครับปุ่มแตรตลกมากเลยปุ่มแตรเนี่ยจะมีอยู่ที่4ทุกก้าน จะมีปุ่มแตร นะครับไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวา ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็หน้าปัดเนาะทุกอย่างเดิมหมดเลย เครื่องเสียงผมไม่แน่ใจว่าเดิมหรือเปล่าแต่มันยังเป็นเทปอยู่เลยนะฮะ แต่ผมว่ามันใช้ไม่ได้แล้วล่ะ นะครับถ้าใครชอบฟังเพลงก็ควรเปลี่ยนอันนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดานี้ ก็ถือว่าค่อนข้างนิยมนะครับในยุคนั้น นะครับแล้วก็ นี่เปิดกระจก หน้าหลัง สี่บานควบคุมจากตรงนี้ได้เลย นะครับ ลิ้นชักนี้ก็ เนี่ยดูตลกมากเลย มันเป็นสายแบบเป็นเชือกอะ โอ้โหโคตรโบราณเลยรถสมัยก่อนนะ เป็นเชือกเฉยเลยเนี่ยมันมีเชือกห้อยตองแต่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับสำหรับเอาไว้แบบ ยึดมันเอาไว้อะเนาะ เครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างคงกระพันนะครับแต่ M40 จะต้องระวังแค่เรื่องเดียว คือเรื่องสายพานนะครับสายพานราวลิ้น ตัวนี้ยังเป็นสายพานอยู่แต่ถ้าเป็น M43 เนี่ย มันจะใช้โซ่แล้วซึ่งแทบจะไม่มีวันขาดนะครับ ครับสรุปนะครับสำหรับคนที่อยากจะเสพความเป็นรถยุโรปนะครับในยุคเก่าเนาะและนะครับและใช้งานได้จริง นะผมแนะนำเลยนะคันเนี้ย มัน มันเป็นการซื้ออดีตที่ดีเยี่ยมมากเลย นะฮะยิ่งเราขับไปแล้วก็ฟังเพลงยุค 80 ไปนะโอ้โหแบบเปิดเพลงเสาวรีปกาพันธ์เนี่ยโอ้มันได้ feel มาก นะครับสำหรับราคาที่เขาเล่นหาตอนเนี้ยตัว 4 ประตูเนี่ย นะตอนนี้มันอยู่ประมาณ 100,000 บวกลบนะครับสภาพสวยกริบเลย สมบูรณ์พร้อมประกวดไม่ต้องเก็บงานแล้วเนี่ยก็ไม่ถึง 200,000 นะครับใครที่ยังไม่มีผมบอกเลยรีบมี นะแต่คันนี้ติดจองแล้ว นะครับ คือซื้อไปไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะราคามันอยู่ประมาณนี้มานานแล้วแล้วมีแต่จะขึ้นด้วย นะฮะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าผมมีรถดีๆเข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะเอามาลงในช่องเสี่ย John 90 ของผมนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามด้วยนะฮะ